วันนี้เรามาอยู่ใน Honkai No Star Rail เมื่อ สอง วันที่แล้วนะฮะผมไปเจอบทความหนึ่งมาในเว็บสนุก .com นะที่เขาบอกว่าเกม Honkai:Star Rail เนี่ยมันมี ending อื่นนอกจากการที่เราไปประจนภัยในต่างโลกกับเออผองเพื่อนนะฮะผ่านรถไฟ Astral Express นะก็มันมีอีก ending หนึ่งที่จะเป็น bad ending นั่นเองนะฮะคือเป็น ending ที่เราเนี่ยไม่ยอมขึ้นรถไฟนั่นเองนะแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยไปประจนภัยกันเองนะวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทำนะฮะแล้วก็มาให้ดูนะว่าถ้าเกิดเราทำ bad ending เนี่ยมันจะออกมาเป็นสภาพประมาณไหนนะโอเคเป็นว่าอย่างแรกเลยนะฮะ ending นี้คุณจะต้องยังไม่ตัดสินใจขึ้นรถไฟนะฮะก็คือเนี่ย quest เนี่ยมันยังบอกว่าให้ไปตัดสินใจกับฮิมิโกะนะฮะว่าจะขึ้นรถไฟไหมนะคุณต้องค้างที่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปนะอันนี้จะเป็นเอ่อออฟฟิศของเฮอร์ต้าเขานะก็อย่างแรกเลยเดินมาจากหน้าออฟฟิศก่อนนะให้เดินตามมาเลยนะให้เดินตามทางนี้มานะฮะแล้วก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี เฮอร์ต้านะเนี่ยอันนี้ผมใช้อวตารของเฮอร์ต้าอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเฮอร์ต้าเรียกได้ว่าฝาแฝดเลยเอาเป็นว่าให้เราคุยกับเฮอร์ต้านะให้เราตอบตามนี้นะอย่างแรกเลยนะฮะให้เราถามเกี่ยวกับทางเลือกนะ
Uh, what decision?
ให้เราบอกนะฮะว่าฉันยังกลับไปที่สถานีอวกาศได้ไหม
I be a researcher.
โอเค blah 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 และจากนั้นนะฮะก็ให้ตอบว่าฉันอยู่ที่สถานีอวกาศได้ไหม
No, hold on. No, you're way too dangerous.
แล้วเขาก็จะพยายามปฏิเสธเรา
Don't you just come back.
นะแต่ว่าไม่ต้องฟังเขานะฮะแล้วก็ตอบย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะว่าฉันอยากอยู่ที่สถานีอวกาศจริงๆก็ตอบไปหนัก แน่นเลยนะ
You really are weird.
<laughs> แต่สุดท้ายนะฮะเขาก็จะไม่คัดค้านเรานะเขาก็แบบจะปล่อยให้เราอยู่ที่นี่นะหลังจากนี้นะฮะไม่มีอะไรต้องคุยกับเฮอร์ต้าแล้วนะให้เราเอ่อข้ามไปเลยนะแล้วจากนี้นะฮะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกตัวนึงนะให้เดินตามมาเลยนะให้เราไปคุยกับตัวของแอสตานะฮะก็จะเป็นตัวที่ยืนอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะให้เราตอบกับตัวของแอสตานะฮะว่าเฮอร์ต้าเนี่ยบอกว่าฉันสามารถอยู่ที่สถานีอวกาศได้นะให้เราตอบไปแล้วเขาก็จะบอก blah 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 อีกรอบหนึ่งแล้วจากนั้นนะฮะให้ตอบว่าขอคิดดูก่อนนะและจากนั้นนะฮะขั้นตอนสุดท้ายนะให้เรา warp นะฮะให้เรา warp ไปที่จุดที่มันจอดรถไฟอยู่นะอันนี้จะเป็น quest ของเราเองก็คือเราต้องไปคุยกับฮิมิโกะนะฮะแล้วก็ให้ตัดสินใจว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือว่าเราจะไปกับรถไฟเขานะให้เรา warp มาตรงนี้ก่อนแล้วก็เดินไปหาตัวของฮิมิโกะแล้วก็ตัดสินใจนะฮะซึ่งการที่เราไปคุยกับเฮอร์ต้าแล้วเราก็คุยกับแอสตาอีกทีนึงเนี่ยมันจะทำให้เรามีตัวเลือกอื่นที่เราจะไม่ขึ้นรถไฟได้นั่นเองนะก็เดี๋ยวให้เราเดินตามมาเลยนะหวัดดีเราจะแบบไม่ไปด้วยนะมาหวัดดี
So?
ก็ให้ตอบเขาไปเลยนะฮะว่าฉันตัดสินใจที่จะอยู่ที่สถานีอวกาศนะ
Stay? But Herta,
ก็ตอบ ไป
is that so? Well, I respect your choice.
แล้วเขาก็จะยอมเรานะโอเคแล้วก็หลังจากนี้นะฮะให้เราตอบว่าไว้เจอกันนะฮิมิโกะแล้วก็จบนะฮะ ending good ending ไม่รู้เหมือนกันหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วคุณก็ตัดสินใจปฏิเสธคำเชิญของฮิมิโกะเสียงหวูดดังขึ้น Astral Express กำลังจะออกเดินทางเราเพื่อนๆที่โชคชะตาพาให้คุณได้มาพบเจอต่างพากันโบกมือลาการจากลานั้นช่างกระทันหันและแน่วแน่เหมือนกับการพบเจอ หลังจากขบวนรถไฟออกไปแล้วสถานีอวกาศก็เริ่มสร้างใหม่โดยทันที และคุณกับเฮอร์ตาก็ได้เริ่มวิจัยเกี่ยวกับสเตลรอน แต่หลังจากนั้นไม่นานนะเฮอร์ตาก็หมดความสนใจในตัวคุณและก็สเตลรอน
Sometimes you wonder whether their destiny would have changed had you stepped onto that train.
รู้สึกว่าประโยคที่คนพากย์พูดเมื่อกี้นะ มันจะต่างกับที่เขียนนิดนึงนะ ก็คืออ่านที่เขียนก่อน คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่เฮอร์ตาและรถไฟ Astral Express ก็ได้กลับมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีข่าวข่าวอะไรอีกคุณได้ยินเรื่องราวจุดจบของ Astral Express และนักล่าสเตลลอน จากนักเดินทางที่มาเยือนสถานีอวกาศ แล้วก็เมื่อกี้คนพากย์เหมือนพูดต่อว่า มันทำให้คุณสงสัยว่า ถ้าเกิดคุณไปร่วมกับ Astral Express เนี่ยชะตากรรมของรถไฟคันนี้มันจะเปลี่ยนไปไหม แต่ นั่นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ
Are no longer
สรุปก็คือคนทั้งรถไฟนะฮะ
for you.
ตายนั่นเองนะ จี จี ฮะ ขึ้นเครดิตเลยจบเกมนะฮะ เรียบร้อยจบเกมภายในแบบประมาณ สอง ชั่วโมงเองนะ ตั้งแต่ต้นเกมมามาตรงนี้ปุ๊บทำ bad ending จบเกมทันที ฮะ เดี๋ยวนะ นักแสดงอ่ะเดี๋ยวนะ อะไรวะฮิมิโกะฮิมิโกะแสดงเป็นฮิมิโกะหมายความว่าไง นักแสดงรับเชิญคาฟกาขอบคุณเฮอร์ต้ากองทัพ Antimatter เดี๋ยว <laughs> นี่มันชื่อตัวละครในเกมนี่หว่าอ่ะขอให้การเดินทางครั้งนี้พาเรามุ่งไปสู่ดวงดาว โอ้ ขึ้นเครดิตใหม่เลย แล้วเราเล่นต่อได้ไหมเมื่อกี้ save หายไหมโอ้ เรามาเริ่มตรงที่แบบก่อนที่เราจะปฏิเสธฮิมิโกะนะ เรามาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราตอบเหมือนเดิมมันก็คงได้ ending เดิมนะฮะ ก็คือรถไฟมันตายนั่นเองนะ แล้วเราก็กลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งสรุปก็คือมันเป็นการบังคับให้เราขึ้นรถไฟนั่นเองนะ แต่ว่าเราสามารถจะเห็น ending นี้ได้นะ ถ้าเกิดเราปฏิเสธไป ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับเอ่อ bad ending ของ Honkai Star Rail ในวันนี้นะพอผมไปอธิบาย bad ending เรื่องนี้ให้เพื่อนผมฟังนะ ใน Discord อะ <laughs> มันมีคนหนึ่งนะ เป็นแบบ plot twist นะ แบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟ Astral Express เนี่ยมันไม่ได้ตายหรอกนะ แต่ว่าพอมพอมนะฮะ คนขับรถไฟนะ มันช็อตเงินแล้วมันก็เอารถไฟไปขายมือสอง แล้วก็ตอนนั้นนะฮะทุกคนก็แบบเลิกทำงานบน Astral Express แล้วนะฮะ ไปใช้ชีวิตแบบสงบสงบไม่เสี่ยงตายแบบนี้ แล้วก็ทุกคนก็ happy ending นะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะ สนุก ดอท คอม นะฮะเขาบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราเล่น save นี้นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือเราแบบไปในรถไฟเนี่ยหลังจากที่เราทำ bad ending เสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถสำรวจบางดาวได้ แล้วก็เสียบางอย่างไปนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ แต่ผมไม่ลองต่อนะ ผมไปเล่น save ปกติดีกว่านะ โอเคก็สำเวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ Honkai Star Rail บ๊ายบาย